อรศรีแม่ของมาร์กี้ มารีน่า เผยความจริงเรื่องหน้าลูก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งคุณแม่คนเก่งอรศรี ฮอนโน บาเลนซิเอกา คุณแม่ของสองนางเอกชื่อดัง มาร์กี้ราศีและมารีน่า ชฎานันท์ ก็ลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความพรั่งพรูความในใจ ถึงลูกสาวสุดที่รักและหลานสาวหลานชายฝาแฝดมีก้ามีย่า ลงบนอินสตาแกรม โดยเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นการกล่าวถึงความรักที่ตัวคุณแม่อรศรีมีให้กับลูกๆหลานๆ รวมถึงความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้เห็นมาร์กี้ราศีและมารีน่า ชฎานันท์ขึ้นปกนิตยสารร่วมกันเป็นครั้งแรก แต่ทว่าในท่อนสุดท้ายของโพสต์ความในใจครั้งนี้ แม่อรศรีก็ได้ถือโอกาสไขข้อข้องใจ ถึงคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่าทำไมสองสีพี่น้องมาร์กี้ราศีและมารีน่า ชฎานันท์ถึงได้มีหน้าตาคนละแนวคนละสไตล์ ทั้งคู่มีคุณพ่อคนเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งคุณแม่อรศรีได้ให้คำตอบถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่า ทั้งสองสาวมีคุณพ่อคนเดียวกัน แต่สาเหตุที่หน้าตาดูจะไม่ค่อยเหมือนกันนั้นก็คงจะเป็นเพราะตอนที่ทำเขาทำกันคนละที ถึงมาร์กี้และมารีน่าลูกรักที่หม่ามี้เขียนหา แต่หลานไม่ใช่ไม่คิดถึงพวกหนูนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงในส่วนของซีรีเบลลัมและ พิจูทารีของสมองมันมีแต่คำว่ามีก้าและมีย่า คำโบราณเขาว่ารักลูกเท่าลูกตาล รักหลานเท่าลูกมะพร้าว มาไม่เคยเชื่อเลย จนมาเกิดกับตัวเองถึงเพิ่งรู้ว่ารักลูกเท่าลูกตาล รักหลานเท่าลูกโลก 555 ม้าเห็นหนูสองคนถ่ายรูปลงหนังสือลีฟออกมาสวยมากจริงๆ ม้าชอบมากชุดของหลุยส์วิตตองมันเท่จริงๆ ม้าชอบมากเสียดายที่ม้าต้องมาสเปนก่อนเลยไม่ได้ถ่ายพร้อมกัน3คน ตามที่หนังสือและเสื้อผ้าของหลุยส์วิตตองเขาอยากได้ เรื่องนี้ดิฉันโกหกค่ะ 555 อย่าได้เชื่อเชียว มารอที่หนูสองคนจะถ่ายรูปคู่กันมานานแล้วสมใจม้าจริงๆ ตอนนี้คิดว่าเมื่อไหร่หนูสองคนจะเล่นละครด้วยกันสักที ไม่ต้องเล่นเป็นฝาแฝดนะลูก เพราะหลายคนชอบถามว่าทำไมมาร์กี้กับมารีน่าเป็นพี่น้องกัน แต่หน้าไม่เหมือนกันเลยคะ คำถามนี้ได้ยินมาบ่อยมาก บางคนก็ถามว่าพ่อคนเดียวกันหรือเปล่าคะ แหม เอาล่ะ เมื่อหลายคนอยากรู้ ก็จะตอบในวันนี้ซะเลยว่ามาร์กี้กับมารีน่าเป็นพี่น้องพ่อเดียวกัน และแม่คนเดียวกัน แต่ที่หน้าไม่เหมือนกันก็เพราะว่าทำคนละที